ท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับ วิธีการรับเพชรคืนเจ็ดร้อยเพชรนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขของมันคือเราต้องซื้อของให้ครบ สองพัน นะครับสำหรับคนไหนที่รู้แล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่สำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ดูคลิปนี้อ่ะเพื่อเป็นประโยชน์ได้นะครับ ผมก็คือ สมมุติว่าอ่าผมซื้อเจ้ากล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ จำนวนหกสิบ ห้าสิบกล่องก็ได้นะครับ แต่ว่าเพชรผมไม่พอผมอยากได้เพชรคืนเจ็ดร้อยเพชรนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะหาวิธีพาไปหานะครับ ก็คือตอนแรกถ้าเราอย่างนี้นะครับ เรามีบัตรคูปองอยู่มันจะลดน้อยมากนะครับ อ่า เริ่มจากจุดไหนดีทุกคนอ่ะเริ่มจากไปหาอ่าไอโทเค็นที่ผมบอกกันเลยนะครับ วิธีการรับอ่าเจ็ดร้อยเพชรคืนก่อนเลยนะครับ ก็คือให้เรานะครับผมเข้ามาที่แรกอ่า แลกไอเทมนะครับ ตรงโทเค็น เอฟ เอฟ นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ มันจะมีบัตรอ่าส่วนลดคูปองอยู่นะครับ ทุกคนเห็นปะ ใช้งานได้เมื่อใช้เพชรเกิน สองพัน เพชรแล้วจะได้รับเพชรคืนเจ็ดร้อยเพชร ก็คือถ้าเราใช้เพชร สองพัน เพชรนะครับ เราสามารถลดได้เหลือ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับ ก็คือประหยัดเงินเราไปประมาณเจ็ดร้อยเพชรเลยนะครับ เจ็ดร้อย เพชรก็อยู่ประมาณ สองร้อย บาทเลยนะทุกคน สองร้อย บาทเลยนะ เจ็ดร้อย เพชรเนี่ยทุกคน สองร้อย บาทยังไม่ได้เลยครับ ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า บาทด้วย ก็คือประหยัดเงินเราไปประมาณ สองร้อย บาทเลยครับ อีกอันนึงนะครับผมเป็น เมื่อใช้งานเพชรเกิน สามพัน เพชรแล้วจะได้อ่ารับส่วนลดคืน หกร้อย เพชร อันนี้ก็คือไม่ค่อยคุ้มนะครับ อันนี้ก็คือใช้เพชร หนึ่งพันห้าร้อย ได้รับคืน สองร้อยห้าสิบ อันนี้ใช้เพชร หนึ่งพัน ได้รับคืน หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้คุ้มสุดแล้วทุกคนใช้เพชร สอง สองพัน เพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะแลกไปเลย สาม อันนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่มของให้ดูแล้วกันนะครับ ผมขอสุ่มเป็นลูกซองควงนี่ เอ่อเอาไว้ก่อนแล้วกันทุกคน ของเดิมยังใช้ไม่หมดเลยดู ดูของเดิมผม ของเดิมผมตั้งร้อยสี่สิบสองวันทุกคนเหลือต้องสามเดือนสี่เดือน โอ้เหลือต้องเยอะทุกคน เดี๋ยวผมจะสุ่ม อ่าอะไรดีทุกคน ผมขอเลือกก่อน อ่ะผมขอสุ่มเป็นคลิกวิกเตอร์แล้วกันเหมือน สี่ วี สี่ จะชอบเล่นนะครับ เฮ้ยกดผิดอัน โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูสัก สองพัน เพชรนะครับ แล้วผมจะใช้บัตรส่วนลดให้ดูนะ โอเคมันต้องถึง สองพัน เพชรนะครับ เห็นปะผมก็จะเหลือ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับ ก็คือถูกมากทุกคน ก็คือถ้าเราใช้ สองพัน เพชรเราก็จะเหลือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เพชร เพราะว่าไอ้นี่มันมันไปเสพอีกสามสิบ เพชรเนาะไปเดี๋ยวเราซื้อไปเลยนะครับ เดี๋ยวผม ขอผมซื้อแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มให้ดูเลยนะครับไป สัก ห้าสิบแปด กล่องแล้วกันเนาะทุกคน เดี๋ยวเปิดทีเดียวไปเลยนะฮะ ไปครับผม เปิดทีเดียวไปเลย โอ้โห เกลือเนาะ โอเค เกลือจ้า เฮ้ย เอ็งเกินไปปะเนี่ย เดี๋ยวบอกว่าห้าสิบกล่องไปได้ถาวรเลยนะทุกคน เฮ้ย ยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามวัน โอ้โห ผมนี่ อดข้าวพาเจ๊งเจ๊งทุกกิจกรรมจริงๆทุกคน ไม่หวังละ ไม่ได้ถาวรก็ไม่เอาละ ไม่หวังหรอก อืม เอาเข้าไป โอเค น่าจะหมดนั่นไง โหทุกคนโคตรเกลือ อันนี้นะครับผมก็คือเราจะซื้อผมแลกมาสามอันนะมันจำกัดให้แลกสามอันต่อ ไอ ดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจีมจะแก้หรือเปล่านะครับไม่น่าจะแก้หรอกทุกคนแต่ว่าผมแลกไปแล้วเนาะมันจำกัดนะ ให้ดูนี่เห็นปะ โอเคเดี๋ยวไปดูว่าผมได้กี่วันนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย ยู เอ็ม พี ใช่ไหม ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี เอิมเอิมเอิม คลิกวิกเตอร์อ๋อนี่ไง โหร้อยร้อยสามสิบวันทุกคนสี่เดือนสามสี่เดือนอะ ก็เล่นไปเถอะ อันนี้ผมว่ามันน่าจะดีนะระยะหนึ่ง magazine สองเอ้ย ผมสุ่มพีอันหรือเปล่าผมว่าอันนี้มันดีกว่าหรือเปล่าวะทุกคนคีวิกเตอร์เนี่ย damage หนึ่งระยะหนึ่งผมว่าอันนี้เอ้ยไม่ใช่คีวิกเตอร์อันนี้มันน่าจะดีกว่าหรือเปล่า damage หนึ่ง magazine สงสัยผมสุ่มพีอันนะช่างมันเถอะอันนั้นก็เล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเนาะกิจกรรม อ่านี่นะครับผมลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แต่ว่ากิจกรรมราชาสายเปย์ใครยังไม่ได้ไปเล่นก็รีบไปเล่นนะครับ อันนี้ผมก็อยู่เอ้าทำไมผมอยู่ที่หนึ่งอ่ะอ๋อผมใช้เพชรไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออาการไหนไม่รู้ว่า เอาผมได้ที่หนึ่งนั่นแหละเอาว่าผมได้ที่หนึ่ง <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรับเพชรนะครับใครที่ใช้เพชรถึง สองพัน เพชรสามารถรับได้หมดเลย ไปครับผมเดี๋ยวผมจะ ไปเข้ากิจกรรมนี้ให้ดู แต่ว่าผมลดไปแล้วนะ ผมได้ลดทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่ยังไม่ได้สุ่มเอาลองไปสุ่มดูนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อพวกบัตรนี้ไว้ละกันเนาะสิบใบ โอเคน่าจะคุ้มนะ แล้วก็ไอ้พวกกล่องสุ่มเนี่ยก็คุ้มนะทุกคนถ้าเราซื้อไว้ มันคุ้มอยู่แล้วแหละทุกคนถ้าเราซื้อไว้อะ บัตรสร้างห้องใบละหกไม่เอาละบัตรสร้างห้องผมมีตั้งเกือบสองร้อยใบแล้วทุกคนเฮ้ย เอ เค ผมไม่มีนี่หว่า อันนี้อ่ะ มันจำกัดการซื้อป่ะนี่ หรือว่าไม่จำกัดวะทุกคน ว่ามันซื้อได้เรื่อยๆเลยเหรอ เฮ้ย แล้วผมแล้วผมจะซื้อไปทำไมตั้งเยอะแยะวะ <laughs> ไม่ทำไมมันซื้อได้เรื่อยๆวะอ๋อหมดแล้วมันซื้อได้ยี่สิบกล่อง บัตรเปลี่ยนบัตรชื่อบัตรอันนี้ อ่า เราต้องปลดล็อกเพชรใช่ไหมถึงเจ็ดร้อยเพชรเราถึงจะซื้อตัวละครผู้หญิงได้อ๋อ ซื้อบัตรอันนี้ไว้ ครับซื้อไว้เหรอทุกคนมันไม่เสียหายหรอกครับมันก็ถูกอยู่นะ โอเคซื้อไว้เยอะละแล้วก็ อ๋อมันซื้อได้เลยนี่ว่าผมซื้อเกินเจ็ดร้อยเพชรละ ตัวผู้หญิงเนาะเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะทุกคน ไว้ก่อนเดี๋ยวดูวันนี้มั่ง มีตัวผู้ชายนะฮะต้องใช้เพชรแปดร้อยเพชรนะครับถึงจะ สามารถอันนี้ได้ไปซื้อบัตรเปลี่ยนปืนไปไปบัตรสุ่มปืนไป อันนี้ ไปเผาผลาญ เอ เค ผม เอ เค ผมไม่มีนี่หว่าทุกคน สร้างห้องอันนี้สิบห้าเอง สิบห้าเพชรเอง กระเป๋า เอ่อต้องปลดล็อกอีกอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมค่อยซื้อละกันเนาะ ซื้อไปเลยก็ได้อะครับ ก็ซื้อหกร้อยสี่สิบสี่เพชรใช่ไหม อันนี้ก็หกร้อยอ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาซื้อให้ดูแล้วกันนะครับก็เอาไว้อย่างนี้กัน ผมรู้สึกว่าผมเหมือนผมยังไม่ค่อยอยากได้นะครับเดี๋ยวเปิดกล่องพวกนี้แล้วกันเนาะ บูม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เกลือยับยับ อือหือ โอ้โหมีแต่เกลือ ชีวิตผมมีแต่เกลือแล้วผมสุ่ม เอ เค มาทำไมวะทุกคน ไอ เอ เค นี่ผมมีเยอะมากเลยนะแต่ว่าผมยังไม่มีนี่นะครับอันนี้ได้สามสิบใบนี้ได้สี่สิบใบ เสียเพชรไปเยอะมาก กิจกรรมนี้ ไอ เอ เค นี่ผมผมมีไอ้นี่น้อยมากเลยนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ผมมีไอ้นี่มันเยอะมากเลยนะครับแต่ไม่มีปืนผมไม่ได้สุ่มไว้อะ รายละเอียด เนี่ยทำไมผมต้องดูไงว่ามันถึงจะรู้อันนี้ผมจะอัพสกาแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าโหไม่พอขาดนิดนึงทุกคนเวลห้าแล้ว ขาดอีกแค่สี่เอง ไปเดี๋ยวผมจะซื้ออันนี้แล้วกัน ขอซื้อ กล่องหนึ่งก็ได้อะ ไปขาดแค่สี่เองเออได้ห้าโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองอัพดู มันอัพเป็นไงวะลืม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 นึกว่าขอไว้ได้ครับ โอเคนะครับน่าจะครบนะเอ้า อ๋อเอ้า ผมซื้อผิดกล่องเหรอผมไปซื้ออันนี้มาเหรอแล้วก่อนซื้ออะไร อันนี้ขาดยี่สิบ อ่ะเดี๋ยวผมอัพให้ถึงเวลสี่เลยนะครับ ผมซื้อผิดกล่องเหรอวะผมก็ซื้อ เอ เค มาอยู่นะ อ๋อไม่ใช่อันนี้มันกล่อง นี่ขาดยี่สิบใช่ไหม เออ อ่ะซื้อไปเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วก็ สกายอีกอันหนึ่งอ่ะ ซื้ออัพไปเลยนะครับผม ไป โหใช้ใช้เพชรเยอะหมดมากทุกคนกิจกรรม <laughs> คลิปนี้ เรียบร้อยเลเวลห้ามีท่าฟับฟับด้วยแล้วก็อันนี้เลเวลสี่อ่ะเลเวลสี่ก็ถือว่า เลเวลสี่ก็ถือว่า stack มันเต็มอยู่นะทุกคน damage สองอัตราลั่นหนึ่งลด reload เลเวลห้านี่จะเหมือนจะเป็นเอฟเฟกต์ไปแล้วนะ แค่เลเวลสี่ก็โอเคแล้วทุกคน โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผม bye bye เจอกันคลิปหน้านะครับก็ผมก็ได้ ยู เอ็ม พี เอ้ย เอ็ม พี สี่สิบ มาใช้ไปเลยอัพถึงเลเวลสี่พอ นี่ก็สกาอะ ใช้ไปเลยอัพถึงเลเวลห้าพอนี่ จะมีเอฟเฟกต์ด้วยโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผม bye bye และเจอกันคลิปหน้านะครับก็คือกิจกรรมนี้ใช้เพชรเยอะหมดหมดเยอะมากทุกคนอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับไปผม bye bye แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม